ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาสู่ช่วงการมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพค่ะช่วงนี้คุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงอยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยคุณกนกวรรณคะจะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์การแพทย์แผนไทยระบบสุขภาพชุมชนแล้วก็ไปดูว่าภารกิจของกลุ่มสนับสนุนเครือข่ายระบบบริการจะต้องทำยังไงบ้างซึ่งในช่วงนี้คุณอรจิตบำรุงสกุลสวัสดิ์ค่ะท่านเป็นรองประธานกลุ่มภารกิจสนับสนุนเครือข่ายระบบบริการแล้วก็เป็นผู้อำนวยการแผนงานระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์การแพทย์แผนไทยระบบสุขภาพชุมชนมาคุยกันกับเราค่ะคุณอรจิตคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอรจิตค่ะ
เป็นโอกาสดีได้พูดคุยกันค่ะแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นที่จะไปดูว่าเอ๊ะระบบสนับสนุนเครือข่ายระบบบริการที่จะต้องทำอะไรยังไงบ้างสำหรับกลุ่มภารกิจนี้อยากให้คุณอรจิตเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งได้ไหมคะว่าแผนงานระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์การแพทย์แผนไทยระบบสุขภาพชุมชนโอ้โหฟังดูแล้วแบบ
ชื่อยาวมาก
งานแบบครอบคลุมเยอะมากทำอะไรบ้างคะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเอเรื่องเดียวกันที่อ่าเป็นระบบบริการอ่าในลักษณะของการบูรณาการกันนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเราอ่าเอาตัวของประชาชนหรือตัวผู้รับบริการเป็นตัวตั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเอ เมื่อกี้ที่พูดถึงบริการฟื้นฟู
บริการการแพทย์
สมรรถภาพแพทย์แผนไทยหรือสุขภาพชุมชนเนี่ยก็คือการไปสนับสนุนระบบบริการให้กับประชาชนหรือผู้ป่วยเนี่ยได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยตรงนี้เนี่ยเราก็เน้นไปในส่วนที่ว่า ในหน่วยบริการที่เขาสามารถจะจัดบริการโดยสปสช.ก็ มีการสนับสนุนงบในเรื่องบริการตรงนี้นะคะในเรื่องของบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์แล้วก็ในเรื่องของบริการด้านการแพทย์แผนไทยแล้วก็ในเรื่องของ กองทุนหลักประกันสุขภาพ ท้องถิ่นหรือพื้นที่ที่เราสนับสนุนไปที่อบต.เทศบาลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรา เห็นตัวประโยชน์ว่าเออประชาชน ที่เขาจะได้รับบริการตรงนี้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยระบบบริการตรงนี้ก็จะไปสนับสนุนโดยเชื่อมโยงบูรณาการกันนะคะโดยหลักๆก็คือเชื่อมโยงจากทาง หน่วยบริการที่ไปสู่ทางชุมชนท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รับประโยชน์ในลักษณะของการ ต่อเนื่องโดยที่ ดูแลเต็มที่อะค่ะไปจนถึงตั้งแต่หน่วยบริการไปจนถึงที่บ้าน
ค่ะ อ
ไปถึงที่ชุมชนอย่างนี้เป็นต้นพอนึกภาพออกนะคะ
ืม ค่ะ อ่าก็เรียกว่าเป็นการทำงานเชื่อมโยงกัน ตอนนี้ต้องขออนุญาตคุณอรจิตนะคะโฟกัสเข้าไปที่รายละเอียดของกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นะคะว่ามีที่มาที่ไปของการจัดตั้งกองทุนยังไงบ้างคะตะกี้เห็นพูดแวบๆถึงชื่อของกองทุนนี้ด้วยอะค่ะ
คือจากที่พูดสักครู่เนี้ยก็มองว่า
ค่ะ
ทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้ประชาชนโดยเฉพาะในชุมชนนะคะได้รับการดูแลโดยเฉพาะในเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพการดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง แล้วก็มีการดูแลโดยชุมชนและท้องถิ่นที่จะสนับสนุนได้ด้วยทำความร่วมมือกับ หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยนะคะให้เข้ามาดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็มีประสิทธิภาพก็เลย
ค่ะ
เห็นว่าถ้าเราทำความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่ ในมาตราพูดถึงพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยเนี่ยมาตรา สี่สิบเจ็ด ก็ได้มีการกำหนดไว้นะคะว่า ถ้าเห็นว่าท้องถิ่นใดเนี่ยมีความพร้อมมีความเหมาะสมแล้วก็เขาได้ สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยเขาก็สามารถจะได้รับการค่าใช้จ่ายจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสปสช.ก็เลยประสานกับ ทางสมาคมอบต.เทศบาล กับสมาคมสันนิบาตเทศบาลว่า ถ้าทางอบต.และเทศบาลทั่วประเทศเนี่ยนะคะสนใจจะเข้าร่วมภายใต้ ตรงมาตรานี้ ก็เขาก็สามารถจะได้รับค่าใช้จ่ายสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพด้วยนะคะโดยมีการตกลงว่าท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็มีภารกิจในเรื่องการจัดบริการสาธารณสุขโดยเฉพาะในเรื่องการดูแลสุขภาพและเขาก็พอมีงบประมาณที่จะสมทบร่วมด้วยก็เลยทำเป็นข้อตกลงร่วมกันนะคะสปสช.โดยกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้ออกเป็นประกาศหลักเกณฑ์ที่จะ
ค่ะ
ให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเข้ามาบริหารจัดการหรือดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่นี้นะคะก็มีการเริ่มกันมาตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็มีการปรับปรุงประกาศครั้งนี้ก็เป็นประกาศประกาศที่สามนะคะที่มีการปรับปรุงเริ่มใช้ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสปสช.ก็สนับสนุนงบเหมาจ่ายรายหัวจากเองบส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยนะคะ สี่สิบห้าบาทต่อหัวเนี่ยให้กับอบต.และเทศบาลที่เข้ามาสนใจที่จะเข้ามาร่วม แล้วก็ตามประกาศหลักเกณฑ์เนี่ยก็คืออบต.กับเทศบาลที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะสมทบงบประมาณนะคะตามขนาดเล็กกลางใหญ่ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับเทศบาลเมืองและเทศบาลนครก็จะสมทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะกำหนดว่าให้ไปดำเนินงานโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและ บริการปฐมภูมิเชิงรุกนะคะ
ค่ะ
โดยเราก็สนับสนุนไปให้หน่วยบริการ ปฐมภูมิในพื้นที่นะคะ อันนี้ก็รวมถึงพวกทางหน่วยงานสาธารณสุขของอบตและเทศบาลเขาด้วยนะคะ
ก็ ค่ะ
สามารถจัดบริการโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุน แล้วก็สนับสนุนไปให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆในพื้นที่ ในนี้นี้ก็ดูทั้งในเรื่องของกลุ่มเด็กเด็กเล็กเด็กเยาวชน ประชาประชาชนในวัยทำงานนะคะที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
ต่อโรคเรื้อรังต่างๆผู้สูงอายุคนพิการสตรีนะคะโดยเฉพาะสตรีที่ในในระยะตั้งครรภ์
ยังยัง ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนให้กับ ทาง ศูนย์เด็กเล็กศูนย์ผู้สูงอายุศูนย์คนพิการที่เขาจะจัดบริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคด้วยนะคะ
อย่างอย่างรูปรูปธรรมที่ที่เข้าไปทำนี่อย่างเช่นพอได้ค่าใช้จ่ายรายหัวจากทางสปสช.ไปแล้วแล้วก็เทศบาลหรือว่าอบต.สนับสนุนงบประมาณเข้ามาสมทบเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นกิจกรรมหลักๆที่ทำยังไงคะอย่างเช่นไปให้มีแพทย์แผนไทยส่งเสริมให้ออกกำลังกายหรือว่าไปฟื้นฟูคน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เจ็บป่วยหนักติดเตียงอยู่ที่บ้านหรือทำอะไรยังไงอะคะ
ค่ะก็ก็ทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยอีกทีนี้ยกตัวอย่างเอาเป็นแต่ละกลุ่มแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างกลุ่มเด็กเล็กนะเราก็เน้นไปในเรื่องของถ้าสมมุติเป็นกลุ่มเด็กเล็กเลยเนี่ยอย่างเช่นก็มีการเข้าไปดูแลส่งเสริมอนามัยให้เด็กได้ มีมีการรับประทานเช่นมีการให้ส่งเสริมให้แม่ให้นมบุตรอันนี้คือเด็กเล็กนะแล้วก็มีการให้ความรู้กับสตรีตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งครรภ์ก่อนคลอดและหลังคลอด แล้วก็มีการเข้าไป ตรวจ สุขภาพแล้วก็แนะนำ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วถ้าสมมุติเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุอันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
มีการทำเยอะมากเลย ตั้งแต่กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังแบบ ดูแลตัวเองได้ยังติดสังคมอ่ะพูดง่ายออกมานอกบ้านทำกิจกรรมได้อันนี้ก็มีการสนับสนุนกิจกรรมอย่างที่เมื่อกี้พูดนะคะเช่นมีการออกกำลังกายการ
ค่ะ
อย่างส่วนใหญ่ก็นิยมนะรำไม้พลองตอนนี้ก็จะเป็น อะไรนะรำวงย้อนยุคอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของการให้ความรู้ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุนะมีการตรวจตาให้เพื่อจะได้ดูว่าเป็นต้อกระจกไหมเพื่อจะส่งไปรักษาถ้าไม่ก็ให้เขาดูแลตัวเองไปก่อนหรือมีการตรวจฟันตรวจช่องปากหรือมีการตรวจเบาหวานความดันอันนี้เป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจนซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการบริการเข้าไปจนถึงในชุมชน ซึ่งปกติเนี่ยผู้สูงอายุถ้าจะให้เขามาที่โรงพยาบาลมาตรวจอย่างนี้เขาก็ไม่มาใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าไม่ค่อยมีคนพามาซึ่งบริการอันนี้เนี่ยก็สนับสนุนโดยกองทุนได้นะคะ
ค่ะ
เขาก็ไปร่วมกับหน่วยบริการมาจัดบริการตรวจคัดกรองโรคหรือมาตรวจสุขภาพ มาส่งเสริมสุขภาพหรือ มีอีกกลุ่มก็คือผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง ตรงนี้ท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็มีข้อมูลใช่ไหมแล้วเขาก็ประสานในเรื่องของการเข้าไปฟื้นฟูสุขภาพ สำหรับผู้ป่วยโดยเฉพาะทางที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะหรือทางกลุ่มที่แบบบางทีเคลื่อนไหวไม่ได้ละต้องนอนติดเตียงก็จะมีการฟื้นฟูสมรรถภาพหรือไปดูแลสุขภาพแล้วก็มีการอบรมผู้ดูแล ในพื้นที่ในชุมชนแล้วก็ให้เขาเข้าไปดูแลอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยหรือคนพิการอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบแล้วก็ผู้ดูแลต่างๆก็ได้รับการอบรมนะคะส่วนใหญ่ผู้ดูแลหรืออาสาสมัครนี้ก็เป็นคนในชุมชนน่ะก็มีทั้งอสม มีทั้งคนที่มีใจจิตอาสาหรือที่เป็นญาติที่เขาดูแล ก็สามารถเข้ามาอบรมแล้วก็มีความรู้และให้การดูแลได้อย่างถูกต้องแล้วก็ต่อเนื่องด้วยแล้วก็ยังมีกลุ่มประชาก็เรียกว่ากลุ่มวัยแรงงานนะคะ
ค่ะ
ที่ ยังไม่ไม่รู้จักวิธีดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง หรือยกตัวอย่างอย่างกลุ่มโอท็อปอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็นั่งทำงานอยู่ทั้งวันบางทีข้อติดหรือ ร่างกายเขาก็ปวดเมื่อยปวดหลังเป็นประจำก็ได้รับการฟื้นฟูดูแลให้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นรูปธรรมหลักๆนะคะทีนี้สิ่งที่ดีก็คือว่า ท้องถิ่นเองเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญแล้วก็มีความร่วมมือกับหน่วยงานทางสาธารณสุขมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะ จัดให้บริการข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีระบบการส่งต่อ ส่งต่อหมายความว่าซึ่งเราตรวจคัดกรองอย่างยกตัวอย่างเบาหวานความดัน พอเราตรวจคัดกรองอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะในพื้นที่ ตรวจแล้วเนี่ยรู้ว่าโอเคถ้าคุณยังไม่เป็นไรคุณก็จะมีความรู้ในการที่จะดูแลไม่ให้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงอย่างนี้หรือถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงและก็ต้องคอยเฝ้าระวังก็จะต้องรู้ว่าทำอย่างไรที่จะไม่ให้ป่วยมากขึ้นหรือถ้าเป็นแบบโอ้ย น้ำตาลในเลือดสูงบางคนสูงถึงสองร้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรีบส่งเข้าไปรักษาแล้วเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอาการช็อกหรืออาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ก็มีการระบบส่งต่อที่ดีนะคะผู้ป่วยจะได้รับการดูแลไปจนถึงหน่วยบริการได้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้ามันไม่มีระบบความร่วมมือเนี่ยนะคะมันก็ผู้ป่วยก็ไม่สามารถไม่รู้ตัวด้วยว่าป่วยอันที่สองก็คือป่วยแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่ได้รับการดูแลในอย่างทันเวลามันก็ไปสูญเสียสูญเสียหมดอะทั้งเศรษฐกิจทั้งจิตใจอะนะคะแล้วครอบครัวเองด้วย
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็ดำเนินงานกันมาปีนี้ก็ปีที่เก้าเข้าปีที่สิบนะคะก็มีอบต.และเทศบาลที่เข้ามาร่วมดำเนินงานตอนนี้ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบแห่ง ก็ขาดอีกแค่สิบหกแห่งของอบตและเทศบาลทั้งหมดนะคะก็จะครบทุกแห่งซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะก็เป็นเรื่องของความพร้อม
สัญญาณคุณอรจิตแผ่วๆไปได้ยินชัดอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ได้ยินนะคะได้ยิน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เอ่อต้องพูดดังขึ้นอีกไหมคะพอดีก็พูดดังอยู่เหมือนกัน
อ๋อพอ
พูดดังขึ้นอีกนิดดีไหมคะ
ค่ะค่ะดังขึ้นนิด
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
นึงค่ะค่ะอีกสิบหกแห่งนี้ติดอะไรอยู่นะคะที่ยังไม่สามารถครอบคลุมทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ ก็จะ ก็เอที่บอกว่าขาดอีกสิบหกแห่งของอบตและเทศบาลเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องความพร้อมนะคะเพราะจริงๆเนี่ยเทศบาลทั้งหมดเนี่ยมัน เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ แห่งเนี่ยนะคะก็ถือว่ามากอยู่เหมือนกันสำหรับที่ที่ยังไม่พร้อมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกบางทีเขาเปลี่ยนผู้บริหารเอ่ยหรือเอ่อเป็นเรื่องของอ่าทางไอ้งบประมาณที่เขาจะร่วมสมทบอาจจะยังไม่พร้อมแล้วปีถัดไปเขาก็เข้ามาร่วมใหม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่เป็นปัญหาแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าประชาชนเองก็จะเป็นคนตัดสินด้วยนะคะเพราะตรงนี้เราเน้นว่าวัดผลวัดผลกันที่ประชาชนกลุ่มต่างๆในท้องถิ่นหรือในชุมชนนั้นที่จะได้รับประโยชน์อะค่ะ
วัดผลยังไงคะ
จริงๆแล้ว
วัดผลยังไงคะ
วัดผลก็คือว่าประชาชนได้รับการดูแลไงคะอย่างเมื่อกี้ถ้าดิฉันพูดถึงเรื่องการดูแลผู้สูงอายุหรือดูแลคนพิการหรือดูแลกลุ่มสตรีต่างๆเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เขาได้รับประโยชน์เขาก็จะรู้อะค่ะว่าโอเคการการที่กองทุนอันนี้เข้ามาดูแลเนี่ยแล้วเขาก็ยังสามารถมีส่วนร่วมนะในการที่จะเสนอ
ค่ะ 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 ค่ะ
โครงการขอรับสนับสนุนงบ ให้กลุ่มเขาดำเนินงานกันเอง
อืม
ได้ด้วยอย่างยกตัวอย่างกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานอย่างเงี้ยนะคะพอเขาเริ่มได้รับรู้ว่าโอเคอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะหรือกลุ่มที่ป่วยนะเขาก็จะเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วก็มีการทำกิจกรรมเช่นให้ความรู้กันหรือเชิญ
ค่ะ
วิชาชีพแพทย์พยาบาลที่รู้มาให้ความรู้แล้วก็เริ่มมีการดูแลกันเองในกลุ่มอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการทำงานต่อเนื่องกันไป
มีมีการค่ะ มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เองประเมินผลการทำหน้าที่ของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ อันนี้เนี่ยพอดีมันเป็นการบริหารที่
ค่ะ
เราให้มีคณะกรรมการบริหารกองทุน
ค่ะ
ของอบตหรือเทศบาลนั้นๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นคนบริหารจัดการงบกองทุนอันนี้ที่ สมมติว่าตั้งต้นที่สปสช.โอนไปสี่สิบห้าบาทต่อหัวคูณด้วยจำนวนประชากรในพื้นที่นั้นนะนะ
ค่ะ
แล้วก็อบตหรือเทศบาลสมทบตามเกณฑ์แล้วก็ตั้งเป็นกองทุนนะคะแล้วเป็นกองทุนที่ต่อเนื่องกันไปทุกปี โดยไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้เงินให้สิ้นสุดในปีงบประมาณนั้นนะคะมันต่อเนื่องกันแล้วกรรมการบริหารกองทุนอันนี้เนี่ยนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตเป็นประธานแล้วก็ประกอบด้วยฝ่ายต่างๆทั้งอสมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรืออบตทั้งหน่วยบริการปฐมภูมิในพื้นที่สองแห่งแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะคะอีกสองคนมี ผู้แทนจากคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่นั้นหนึ่งคนอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ผู้แทนจาก หมู่บ้านห้าคน หรือชุมชนห้าคนเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบนี้เนี่ย ก็สามารถจะดึงการมีส่วนร่วมของให้ประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ย นะในพื้นที่ถ้าเขามีการประชาสัมพันธ์อย่างดีเนี่ยประชาชนในพื้นที่นะคะก็สามารถรู้และเข้ามาร่วมได้และฝ่ายเลขาก็จะเป็น ตัว ปลัด นะคะของอบตหรือเทศบาลแล้วก็รวมทั้งผู้ช่วยเลขาเป็นเจ้าหน้าที่ของอบตหรือเทศบาลนั้นก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบและก็ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ที่ประเด็นสำคัญที่พี่จะเน้นก็คือว่าหนึ่งก็ประชาชนในพื้นที่นั้นเนี่ยก็คงต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะคะเช่นเขาก็ต้องรู้ว่ากองทุนนี้เนี่ยนะเป็นของเขานะ
อย่าง
เขาจะต้องสามารถจะมาใช้ประโยชน์ ใน ส่วนของกลุ่มกลุ่มของเขาแล้วในประกาศใหม่อันนี้เนี่ยเราก็ยังเน้นในเรื่องของ การสนับสนุนไปให้ศูนย์เด็กเล็กศูนย์ผู้สูงอายุศูนย์คนพิการที่เขาสามารถจะทำกิจกรรมภายใต้ศูนย์เหล่านี้เนี่ยนะคะเสนอให้กองทุนซึ่งตรงนี้เราก็หวังว่ามันจะทำให้เกิด การทำกิจกรรมอย่างเป็นระบบและยั่งยืนนะคะมีกรรมการของศูนย์ที่ดูแลกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องและท้องถิ่นเองก็จะรับรองดูแลได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราเข้ามาเชื่อมต่อกับสปสช.กับกองทุนสี่สิบห้าบาทต่อหัวต่อคนที่ได้จากสปสช.ยังไงอะคะ
อ๋อค่ะก็เป็นคำถามที่ดีนะคะคือกรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะตั้งเอกองทุนหลักประกันสุขภาพของกรุงเทพมหานครอยู่ ก็อยู่ในขั้นตอนของการออกแบบนะคะเพราะเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะต่างกับอบต.และเทศบาลในต่างจังหวัด ใช่ไหมคะก็กำลังออกแบบว่าเออมันจะบริหารจัดการยังไงกันดีเช่นกรุงเทพเนี่ยเรามีสำนักงานเขต
ค่ะ
หรือเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ภายใต้การบริหารของกรุงเทพมหานครเราจะให้ยูนิตเหล่านี้เนี่ยเข้ามา บริหารจัดการ แบบอบต.หรือเทศบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้สักทีเดียวแต่อาจจะต้องออกแบบว่าเออกลไกเหล่านี้เขาจะช่วยจัดการกันได้อย่างไรก็กำลังจะนัดหารือนะเข้าใจว่าทางท่านผู้ว่า กรุงเทพมหานครท่านก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะท่านก็รู้ว่ามันได้ประโยชน์และประกาศอันใหม่อันนี้เนี่ยนะคะก็ครอบคลุมพื้นที่ให้กรุงเทพมหานครดำเนินงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คงไม่อีกไม่นานนะคะประชาชนในกรุงเทพมหานครท่านก็น่าจะเข้ามาติดตามแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนให้เกิดเอกองทุนหลักประกันสุขภาพในกรุงเทพมหานครขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคูณสี่สิบห้าบาทต่อประชากรของกรุงเทพมหานครมันก็จะเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าอย่างว่าแหละพื้นที่มันกรุงเทพมหานครก็กว้างนะคะ
ที่ ค่ะ ซับซ้อนด้วย
กว้างเยอะมีชุมชนตั้งหลายพันแห่งก็คิดว่าก็จะช่วยให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็คงต้องตามดูนะคุณกนกวรรณว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของต่างจังหวัดพื้นที่ต่างๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงขณะนี้ระหว่างเมืองมหานครใหญ่ที่มีประชากรมากกว่า
ใช่
สิบ ล้านคนแล้วก็ประชากรแฝงไม่รู้เท่าไหร่นะคุณอรจิตก็คงต้อง
อ่าค่ะ
ดูกันว่าจะตั้งได้แค่ไหนยังไงสุดท้ายค่ะที่เราพูดคุยกันมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะเชิญค่ะ
ใช่ ก็เรียนคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ย ก็คงไปที่ประชาชนนะคะที่เขาก็จะต้อง มีส่วนร่วม
ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองซึ่งดิฉันเชื่อว่าตอนนี้ประชาชนตื่นตัวมากเลยในเรื่องของเอ่อสุขภาพแล้วก็ความรู้ต่างๆที่เขาจะต้องมีนะคะแล้วเราก็มีโซเชียลมีเดียใช่ไหมที่เขาสามารถจะไปสืบค้นข้อมูลตรงนี้ได้เออดิฉันก็เอ่อต้อง
ค่ะ
พูดถึงอีกเรื่องก็คือว่าสปสช.เองก็มีหนึ่งสามสามศูนย์นะคะที่เป็น
ค่ะ
call center สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะรวมถึงเรื่องที่เราคุยกันตรงนี้นะคะก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดว่าก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงบริการหรือสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้อันนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพได้มากเลยนะคะแล้วก็เราคงไม่อยากจะให้เจ็บป่วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ฉันฝากไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ได้เรียนสัมภาษณ์คุณอรจิต บำรุงสกุลสวัสดิ์รองประธานกลุ่มภารกิจสนับสนุนเครือข่ายระบบบริการและอีกตำแหน่งหนึ่งผู้อำนวยการแผนงานระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์การแพทย์แผนไทยระบบสุขภาพชุมชนคุณผู้ฟังอยากจะติดต่อกองทุนสุขภาพตำบลก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ที่คุณอรจิตทิ้งท้ายนะคะแต่ว่าช่วงนี้ที่เราพูดคุยกันมองดูเวลาแล้วหมดเวลาแล้วค่ะคุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ